ถ้าลูกค้าเขาให้ข้อมูลลึกถึงขั้นชื่อนามสกุลเนี่ย อันนี้เราก็สามารถเพิ่มรายละเอียดได้เลยนะคะ เพิ่มที่ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าฟอร์มที่เราจะต้องมีการระบุข้อมูลของลูกค้านะคะ มันก็จะมีชื่อเลขประจำตัวประชาชนที่อยู่อะไรต่างๆ ก็จะเป็นเบอร์โทรอีเมลนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็กำหนดได้ค่ะว่าลูกค้าเป็นลูกค้าบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล อันนี้ก็จะมีผลด้วยนะคะ อันนี้ก็สามารถแนบรูปภาพได้นะคะ แล้วก็ส่วนนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าต่างชาติ เราก็ยังสามารถเก็บรายละเอียดเพิ่มได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีผลกับตัวรายงานตมสามสิบอะไรพวกนั้นด้วยนะคะ หรือเราอยากเก็บไฟล์เพิ่ม อย่างเช่นลูกค้าอาจจะสะดวกให้เป็นสำเนาบัตรประชาชน หรือใบขับขี่ หรือแบบอะไรต่างๆ ที่เป็นรายละเอียดของลูกค้ารายนั้นที่เราอยากเก็บเพิ่มเติมอะค่ะ ก็สามารถเก็บได้ หรือว่าถ้าเป็นลูกค้านิติบุคคลก็อาจจะเป็นพวกหนังสือรับรอง หรืออะไรพวกนั้นที่เราอยากเก็บข้อมูลเพิ่ม อันนี้ก็สามารถเก็บเพิ่มได้เลย